ดีครับอยู่กับผมช่อง sarapohn tongou นี่ผมจะมาแต่งกิ่งนี่ครับผม ต้นบักปางครับอือหือ ผมนั่งอยู่บนกกมะปาง กับโอ้ เย็นจังมองนี่อ่ะ ก็มีมีมีอยู่ครับเย็นไหล โอ้สปริงก็เสียกหลุดอีกอ่ะโอ้ ฮ้อนฮ้อนฮ้อน โอ้ยฮ้อนหลาย เดี๋ยวครับ เดี๋ยวครับเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บอันนี้ก่อนเด้อนี่ ไป ลุยเขาเนี่ย อุ๊ย หายมาสูงหลายบ่ได้แล้ว กันแล้วเดี๋ยว พ้นก่อนครับ ปีนต้นไม้ของพี่ก็อืม แม่งเบยหลายบ่ได้เลย โอ้ ฮ้อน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  เจียมอื้อ ครับโอ้ ฮ้อนเจ้าบุ๋ย มือหนึ่งก็ต้องเฮ็ดมือหนึ่งก็ต้องถ่าย ต้องซ่อมโอ้ เออเออ มาทำงานตั้งแต่เช้าแล้ว รู้สึกแบบไงรู้สึกแบบพี่รู้แบบรู้สึกเบื่อบ้านครับ เออ เจ็บมาก เดี๋ยวเดี๋ยวลงไปคุยข้างล่างครับ โอ้โห หายสูงเกินนะฮะ แบบเป็นไงมันใจนึงก็เสียวใจนึงก็ขึ้นนะครับผม ขึ้นเล่น ชีวิตในวัยเด็ก เมื่อก่อนพี่เป็นเด็กในเมืองนะครับน้องๆเหนื่อยมาก เออ ตัดเล่นไปก่อนครับผมเออ